สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับสล็อตค่ายJILIครับผมมา วันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่อเกมอะไรผมเห็นรูปหมู จัดไปเกมน้องหมูก็แล้วกันครับผม ตั้งชื่อให้ใหม่เลยครับ มาอยู่กับค่าย The Win 88ครับผมมาวันนี้ก็พกมาที่ 2,090 ครับผม มา จัดกันเลยครับ ปรับ bet ก่อนครับผม จะไปแบบ เบาๆก่อนหรือแบบจัดหนักเลยครับมาจัด bet 20ไปเลยแล้วกันครับผม เอา บังเลข150ไปเลยเอ้ย160ครับผม โอ้ยดูผิดครับพี่น้องโอ้ว้าวผิดไหม มา โอ้ไม่ได้ครับ เล่นครั้งแรกครับเล่นไม่เป็นเหมือนกัน ไม่รู้มันเล่นยังไงก็ปั่นปั่นปั่นไปครับเอา เคลียร์ตังค์ไม่หมดก็พอครับผม <laughs> จัดไปมา ขยับ bet สักหน่อยเอา bet 50ไปเลย ไม่มาดีนัก โลมันสักหน่อยครับ มาไหมโอ้โหยังครับ มาหน่อยโอ้โห โอ้ยังไม่มาอีกครับ มาแต่บั้งแรกจริงๆครับมา bet 100ไปเลยครับมาหมดก็หมดแล้วครับ จะเกินไปแล้วนะ มาหน่อยเอา น้องหมูครับผมเอา อีหยังครับเนี่ยได้ รางวัลอีหยังอีกโอ้ย เอา บักแตงโมครับผมบักแตงโมได้ไป100 บาทครับผม ไปครับ ไม่มาต่อเลยโอ้โห โอ้โห เอาสวยครับผมบักแตงโมอีก100ครับผม500 บาทครับผมสวยครับผม มาต่อครับ ได้น้องหมูครับมายังครับ ไปอีกทีครับ โอ้โห เอาน้องหมู2 ตัวครับไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ ไปต่อครับ โอ้ได้ไอเทมอะไรอีกแล้วโอ้โห ล่อตาล่อใจเกินไหนมาลองดูซิมา เอา ลองใช้ดูสิมันจะเป็นยังไง มา เล่นครั้งแรกครับยังไม่เข้าใจครับ จัดไป เดิมพันไม่ได้ไปหมุนเลยครับ โอ้ได้น้องหมูครับผมอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง สวยครับผมมา บวกรัวๆกันเลยครับ รัวจริงๆครับ ได้1 บาท 51 บาท 51 สตางค์ครับผมโอ้โหรัวจริงๆอ๋อยังใช้งานไม่ได้ครับผมมา เอากดกลับก็บ่ได้บัดทีนี้ มา ปั่นต่อดีกว่าครับมา เอา สับปะรด300ครับผม มาหน่อยมาหน่อย โอ้โห ไม่มาเลยครับไปครับ ยังครับ100อีกแล้วครับบักแตงโมเอาได้น้องหมูมาอีกแล้วโอ้ ได้น้องหมูเพิ่มแล้วครับมา บวกเท่าไรครับ บวกรัวๆไปเลยครับผม ได้ไป1,053 บาทครับโอ้โห 1,600สิครับโอ้ได้ไป1,063 บาทครับผม ถือว่าก็โอเคครับ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ หรือจะพอดีครับ ยังครับไปต่อครับ กำลังติดลมครับผมเอาบวกไปอีกแล้ว100 บาทครับผม ไปต่อครับเอาน้องหมูอีกแล้วเอาสวยสิครับแบบนี้มาบวกเท่าไหร่ไปดูกันครับ เท่าไหร่เอ่ย โอ้บวกไป1,500ครับ สวยครับผม ยังไม่มาครับ ยังครับเอาน้องหมูอีกแล้วมาอีกไหมไม่มาครับผม อดไปครับ มาอะไรตานี้ โอ้โห งั้นก็พอดีกว่าไหมครับบวกตั้ง 3,000 งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมครับ ค่ายเดอะวิน88ครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นมาครับผมไปก่อนแล้วครับผม